เมฆวัย6 ขวบ นอนแผ่ร่างใต้ต้นมะขามใหญ่ท้ายหมู่บ้าน เขามองกลุ่มเมฆขาวที่ลอยล่องอยู่เบื้องบนอย่างครุ่นคิด ดวงตาเต็มไปด้วยความใฝ่ฝันอันแสนไกล เมฆเห็นก้อนเมฆเป็นม้า เป็นเรือสำเภา เป็นวิมาน เป็นฉากแห่งความสงบงาม และจุดเริ่มแห่งการเติบใหญ่ ที่จักดำเนินไปอีก 12 ปีเต็ม ใต้ถุนเรือนไม้สูง นางอรุณผู้เป็นมารดาก็กำลังทอผ้าด้วยความมุ่งมั่น นางเรียกเมฆน้อยมาสวมกอด แล้วบอกด้วยน้ำเสียงที่พยายามให้หนักแน่น ลูกรัก แม่จักต้องพาเจ้าและพี่สายฝน ย้ายไปอยู่ในคุ้มที่เมืองนคร เพื่อแม่จักได้ไปเรียนวิชาแพทย์แผนโบราณ การย้ายไปนี้เปรียบดั่งเรือใบลำน้อยที่ต้องออกสู่ทะเลกว้าง เพื่อแสวงหาความมั่นคงดุจแผ่นดินใหญ่ เมื่อความเศร้าสร้อยจากการย้ายบ้านยังมิได้จางหายไปจากใจของเด็กๆ พลันก็มีเสียงม้าร้องและเสียงเกวียนบนถนนดังเคลือดคราดมาแต่ไกล ขุนพลผู้เป็นบิดาของเมฆและสายฝน ผู้ซึ่งแยกทางกับอรุณไปเมื่อนานมาแล้ว เขากลับมาเยือนถิ่นเดิม ร่างกายกำยำประหนึ่งช่างตีเหล็กที่ชำนาญการ ขุนพลนั้นมีอาชีพค้าขายและประดิษฐ์เครื่องมือจากเหล็กกล้า ต้องเดินทางไปทั่วสารทิศ แม้มิได้อยู่เรือนเดียวกันกับลูก แต่ก็มิเคยละเลยหน้าที่แห่งบิดา เขาจูงลูกทั้งสองไปที่ลานวัดใกล้หมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ว่างสำหรับพักผ่อนหย่อนใจและละเล่น ลานนั้นมีร่องรอยของการละเล่นพื้นบ้าน อาทิ การชนไก่และการตีลูกช่วง วันนี้พ่อจักสอนพวกเจ้าตีลูกช่วง ขุนพลกล่าวด้วยน้ำเสียงร่าเริง ลูกช่วงนั้นคือลูกกลมๆที่ทำจากผ้าหรือหวาย ต้องใช้ไม้ตีให้ลอยไปให้ไกลที่สุด เมฆและสายฝนรับไม้ตีลูกช่วงจากพ่อ ดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความสุข ความรู้สึกที่ขาดหายไปเพราะการอยู่กับแม่เพียงลำพัง บัดนี้ก็กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ขุนพลสอนเคล็ดลับการตีให้ลูกชาย ตีอย่างมีสมาธิดุจช่างที่กำลังตีเหล็กให้ขึ้นรูป เมฆตีลูกช่วงได้ไกลกว่าสายฝนเป็นไหนๆ ความภาคภูมิใจก็ฉายชัดในแววตาของบิดา การได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพ่อลูกเช่นนี้ เปรียบดังดวงจันทร์กับดวงดาวที่กลับมาส่องแสงคู่กันในราตรี แม้จะเป็นเพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นรอยประทับที่แนบแน่นอยู่ในหัวใจของเมฆน้อยตลอดไป คณะเดินทางเล็กๆ ครึ่งเรือจ้างแล่นไปตามลำคลองแสนแสบอันกว้างใหญ่ แต่ในเรือนั้นเสียงทะเลาะของสายฝนกับเมฆก็ดังขึ้นกลบเสียงน้ำที่พายกระทบเรือ อรุณผู้เป็นมารดาจึงหยิบผ้าขาวม้าผืนโปรดมาวางกั้นกลางที่นั่งของสองพี่น้อง ผู้ใดล่วงล้ำข้ามเส้นไป แม่จักลงโทษสถานหนัก อรุณกล่าว ความเงียบจึงเข้ามาแทนที่ความวุ่นวาย ผ้าขาวม้าผืนนั้นเป็นเครื่องหมายแห่งการประนีประนอม และการจัดระเบียบในเรือนเล็กที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ เมฆต้องเข้าเรียนโรงเรียนวิชาธรรมในเมือง แล้วก็ได้พบเพื่อนใหม่นามว่ามั่น ทั้งสองมิได้สนใจในวิชาท่องจำมากนัก หากแต่สนใจเรื่องราวที่นอกเหนือจากตำรา เมฆเอ๋ย เจ้าเคยรู้เรื่องการเกี้ยวพาราสีหรือไม่ ว่าเขาทำกันเช่นไร มั่นเอ่ยถามอย่างลับๆ ความสนใจในเพศวิสัยตามธรรมชาติของวัยเยาว์นี้ เปรียบดังดอกไม้ที่กำลังจะผลิบาน ความลับเล็กๆนี้จึงถูกเก็บซ่อนไว้ในหัวใจ เป็นความผูกพันแรกเริ่มของมิตรภาพใหม่ในเมืองนคร อรุณได้พบรักใหม่กับพ่อเลี้ยงชัย อาจารย์ในโรงเรียนวิชาการแพทย์ ยามค่ำคืนของวันออกพรรษา ครอบครัวใหม่ก็มานั่งรวมกันเล่นหมากเก็บที่เรือนรับรอง บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ดุจแสงเทียนที่ให้ความสว่างใสแก่ใจ อรุณมองดูสามีใหม่ที่รักและดูแลบุตรของตนอย่างดี ความสุขก็เปี่ยมล้นในดวงใจ มันเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวดูเหมือนจะลงตัวและมีความสุขที่สุด ก่อนความจริงจะปรากฏ มิช้านานพ่อเลี้ยงชัยก็แสดงนิสัยที่โมโหร้ายออกมา ความสุขสงบจึงอันตรานไป อรุณจำต้องพาบุตรทั้งสองออกจากคุ้มนั้นอย่างเร่งรีบ ด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและเจ็บช้ำ สายฝนถามแม่ถึงอนาคตที่ต้องระหะระเหิน อรุณมิอาจหาคำตอบได้ จึงทรุดตัวลงร่ำไห้ แม่มิได้เก่งกล้าและเข้มแข็งดังที่พวกเจ้าคิด นางสะอื้น น้ำตาแห่งความอ่อนแอไหลรินอาบแก้ม การจากไปครั้งนี้เป็นการยืนยันความรักอันบริสุทธิ์ของมารดา แม้ใจจะปวดร้าว ขุนพลผู้เป็นบิดากลับมาเยี่ยมเยือนตามกำหนด ขับเกวียนเหล็กกล้าคันใหม่ที่เพิ่งต่อเสร็จ ขุนพลพาเมฆขึ้นเกวียนออกไปนอกเมือง เมฆก็เอ่ยถามบิดาด้วยความจริงจัง ท่านพ่อ ท่านจักเดินทางค้าขายเช่นนี้ไปอีกนานเท่าใด ท่านมีแผนการในภายภาคหน้าหรือไม่ ขุนพลบอกว่าตนปรารถนาจะตั้งโรงตีเหล็กเป็นหลักแหล่งที่มั่นคง ดุจการตีเหล็กที่ต้องใช้ค้อนตอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า การสนทนานั้นเป็นการส่งมอบความฝันและพันธสัญญา ระหว่างบิดากับลูก ให้ลูกซึมซับความมุ่งมั่น เมฆย่างเข้าสู่วัยกำดัด วัยรุ่นตอนต้น อายุราว 11 ปีเศษ ขุนพลคู่เป็นบิดาเห็นว่าบุตรชายควรจักได้เรียนรู้ถึงความแกร่งกล้า จึงชวนกันออกเดินทางเข้าป่าหาของป่า พวกเขาเดินลัดเลาะเข้าไปในเชิงเขา เพื่อเสาะหาไม้ไผ่ที่เหมาะสมสำหรับทำคันเกวียน การเดินทางครั้งนี้เปรียบดังพิธีผูกข้อมือ เพื่อรับเข้าสู่ความเป็นชาย ในยามค่ำคืน ขุนพลสอนเมฆให้จุดไฟด้วยไม้ โดยมิได้เพิ่งพาไฟแช็กหรือเชื้อเพลิงสำเร็จรูป เมฆใช้แรงกายขยี้ไม้สองท่อนจนเกิดคลั้นกรุ่น เหงื่อไหลโทมกายด้วยความพยายาม เมื่อเปลวไฟเล็กๆลุกโชนขึ้นได้สำเร็จ ความภาคภูมิใจก็ฉายชัดในแววตาของเด็กน้อย ขุนพลยิ้มอย่างพอใจ พลางเล่านิทานเรื่องพระรามรบและความกล้าหาญของเหล่าวานรให้เมฆฟัง ไฟกองเล็กๆนั้นให้ความอบอุ่นแก่กาย และเป็นดุจแสงสว่างนำทางในจิตใจของเมฆ ขณะนั้นเมฆก็เอ่ยถึงเรื่องราวของหญิงสาวที่ขุนพลเคยพบเจอระหว่างเดินทาง ขุนพลหัวเราะเบาๆ แล้วสอนลูกชายว่า การจักรักใครนั้นต้องมีสัจจะดุจคมมีดที่ต้องรักษาความคมไว้ให้คงที่ เมฆนั้นซึมซับเอาคำสอนของพ่อ ความสัมพันธ์ของทั้งสองยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นในความเงียบสงบของไพร สายลมพัดใบไม้แห้งไหว เสียงดนตรีแห่งธรรมชาติในป่าลึก การออกเดินป่าบุกเบิกครั้งนี้ มิใช่เพียงการหาของป่า หากแต่เป็นการหลอมรวมดวงใจสองพ่อลูก ให้เข้าใจในกันและกันยิ่งขึ้น ดุจเหล็กสองชิ้นที่ถูกตีเข้าด้วยกันจนเป็นเนื้อเดียว เมฆนั้นจึงเติบโตขึ้นอีกขั้น ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่บิดามิได้มอบให้เพียงทรัพย์ หากแต่เป็นวิถีชีวิต ขุนพลกลับมาจากการค้าขาย เขาพาเมฆไปที่ตลาดนัดสินค้าพื้นเมือง เพื่อมอบของกำนัล เขาเลือกขลุ่ยไม้ไผ่ที่แกะสลักอย่างประณีต และผ้าห่มลายมังกรที่ทอจากไหมเนื้อดี ขุนพลกล่าวว่า ผ้าผืนนี้จักให้ความอบอุ่นแก่เจ้า ดุจความรักของพ่อที่ห่อหุ้มลูกไว้ทุกยามหนาว เมฆรับของกำนัลด้วยความปิติยินดี สัมผัสได้ถึงความรักที่บิดามิได้ขาดหายไปจากใจ ของกำนัลนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเข้าใจและการสนับสนุนในสิ่งที่เมฆสนใจ เมฆเข้าสู่วัยก้าวล่วง ต้องผ่านพิธีกล้าหาญของรุ่นพี่ที่ลานดินหลังวัด เขาถูกสั่งให้เดินผ่านแนวรับที่รุ่นพี่ขว้างก้อนดินเผาแห้งๆใส่ เมฆนึกถึงคำสอนของพ่อ พยายามควบคุมลมหายใจ ก้าวเดินออกไปอย่างองอาจ เมื่อผ่านพ้นไปได้ รุ่นพี่ก็แสดงการยอมรับ การถูกรังแกทางพิธีกรรมนี้ เป็นการสลักรอยประทับแห่งความเป็นผู้ใหญ่ มันสอนให้เขารู้ว่า ความอดทน และการไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันจากผู้อื่น อรุณและเมฆกับสายฝนไปร่วมงานทอดกฐินสามัคคีที่วัดหลวงของเมืองนคร อรุณได้พบกับขุนพลอีกครั้งที่ศาลาริมน้ำ พวกเขาเข้าหากันด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน พวกเขาคุยกันเรื่องการเรียนของลูกๆ และความก้าวหน้าในการตั้งโรงตีเหล็กของขุนพล การสนทนานั้นมิใช่เพียงสามีภรรยาเก่า หากแต่เป็นสหายร่วมทางในการเลี้ยงดูบุตร มันสอนให้เมฆรู้ว่า แม้ความรักฉันสามีภรรยาจะดับลง แต่ความเป็นผู้ร่วมสร้างชีวิตนั้นมิเคยจางหาย เมฆวัย 13 ปี เริ่มหาหนทางรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆ เขาได้ไปช่วยงานที่ร้านย้อมผ้าริมตลาดน้ำ ต้องแบกผ้าเปียกที่หนักอึ้งและเหงื่อไหลโทรมกาย เขาทำด้วยความมุ่งมั่น เพราะต้องการเก็บเงินซื้อดินสอพองและพู่กันชั้นดี อุปกรณ์ศิลปะ การทำงานนี้สอนให้เมฆรู้จักคุณค่าของมานะและอดทน และการพึ่งพาตนเอง เขาเรียนรู้ว่าชีวิตมิได้ได้มาซึ่งสิ่งที่ปรารถนาด้วยความง่ายดาย หากแต่ต้องใช้หยาดเหงื่อเข้าแลก เมฆไปเรียนวิชาแกะสลักไม้ที่สำนักช่างสิบหมู่อันเลื่องชื่อในเมือง ขณะที่เมฆกำลังแกะสลักลวดลายกนกอย่างยากลำบาก ครูช่างแก้วก็เดินเข้ามาสอน ครูช่างกล่าวว่า งานช่างที่ดีนั้นต้องมาจากใจของเจ้าเอง มิใช่ตามแบบแผนเสมอไป เมื่อเจ้าแกะสลักด้วยใจ ชิ้นงานนั้นจักมีวิญญาณ และจักเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน คำสอนนี้เป็นดุจค้อนที่ตอกตรึงความรู้ไว้ในจิตใจ ให้เขาเข้าใจว่า ศิลปะคือการแสดงออกซึ่งตัวตนภายใน เมฆตกหลุมรักเกสรธิดาพ่อค้าผ้าไหม ทั้งสองนัดพบกันที่ซุ้มไม้ไผ่ข้างสระบัว เกสรเอ่ยถามถึงอนาคตที่มิแน่นอน เมฆจับมือนางไว้แน่นแล้วให้คำมั่นสัญญา ข้าจักตั้งใจร่ำเรียนวิชาช่างเพื่อสร้างเรือนให้เจ้าได้อยู่อย่างสุขสบาย ความรักครั้งนี้เป็นดุจแรงผลักดันให้เขามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างตัว ซุ้มไม้ไผ่แห่งนั้นจึงเป็นดั่งแท่นสาบานที่ความรักและความหวังได้ถูกจารึกไว้ เมื่อเมฆมีอายุครบ 15 ปี นับเป็นช่วงเวลาสำคัญของการก้าวผ่านวัย ขุนพลผู้เป็นบิดาก็เดินทางมายังเรือนของอรุณ เพื่อร่วมฉลองวันเกิดบุตรชายตามประเพณี ขุนพลได้พาเมฆไปยังโรงตีเหล็กที่เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆของตน กลิ่นควันและเสียงค้อนที่กระทบเหล็กดังชาติชาติเป็นดนตรีแห่งความภาคเพียร ขุนพลเดินนำเมฆไปที่แท่นวาง แล้วเปิดผ้าแดงที่คลุมไว้ออก เผยให้เห็นมีดเหน็บเล่มหนึ่ง มีดนั้นถูกตีจากเหล็กกล้าชั้นดี ด้ามจับทำจากไม้เนื้อแข็งขัดเงานาม ใบมีดวาวับคมกริบ มีดเหน็บเล่มนี้ พ่อตีด้วยมือของพ่อเอง เป็นของกำนันวันเกิดแก่เจ้า ขุนพลกล่าวเสียงหนักแน่น เมฆรับมีดเล่มนั้นมาถือไว้ สัมผัสได้ถึงน้ำหนักของเหล็กและความรับผิดชอบที่มาพร้อมกัน ขุนพลสอนเมฆว่า มีดนั้นเป็นดุจชีวิต ใช้ให้ถูกทางก็เกิดประโยชน์ ใช้ผิดทางก็เกิดภัย จงใช้มันด้วยสติ ด้วยความระมัดระวัง ดุจเดียวกับการเป็นบุรุษที่ต้องรักษาความสัตย์ ของขวัญนนี้มิได้เพียงเพื่อใช้ป้องกันตัว หากแต่เป็นมอบอำนาจแห่งการตัดสินใจ ให้เมฆได้ตระหนักว่าตนเองมิใช่เด็กอีกต่อไป แต่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำทุกอย่าง เมฆก้มลงกราบขุนพลด้วยความซาบซึ้งในพระคุณ ความรู้สึกภูมิใจนั้นเอ่อล้นในอก เขามองมีดนั้นด้วยสายตาที่เคารพ เปรียบดุจตราประจำตระกูลที่ต้องรักษาเกียรติไว้ การมอบมีดในโรงตีเหล็กจึงเป็นการส่งต่อวิธีแห่งช่างจากบิดาสู่บุตรอย่างสมบูรณ์ เมฆนั้นเข้าใจแล้วว่าของกำนันที่แท้จริงคือคำสอนและความเชื่อในตัวเขาเอง เมฆหลงไหลในความงามของเกสร จึงหันมาใช้พู่กันวาดภาพนางแทนการแกะสลัก เขากับเกสรนัดพบกันที่ร่มเงาต้นโพที่แผ่กลิ่งก้านสาขาใหญ่โต เมฆใช้ดินสอพองและพู่กันชั้นดีบรรจงวาดภาพบันทึกแสงแห่งความรู้สึกที่เปล่งประกาย ภาพที่วาดออกมานั้นมีชีวิต สะท้อนให้เห็นว่าดวงใจของเมฆถูกครอบครองโดยเกสรอย่างสมบูรณ์แล้ว เกสรซาบซึ้งใจ การวาดภาพนี้เป็นดุจหลักฐานแห่งความรักที่เมฆใช้ศิลปะเป็นสื่อกลาง สายฝนผู้เป็นพี่สาวสอบเข้าสู่สำนักเรียนวิชาชั้นสูงในหัวเมืองใหญ่ได้สำเร็จ อรุณและเมฆจึงพาไปส่งที่ท่าเรืออันจอแจ้ สายฝนกราบเท้าแม่ด้วยความอาลัย สายฝนหันมาสวมกอดน้องชายอย่างแน่นแฟ้น เจ้าจงดูแลแม่ของเราให้ดีนะไอ้เมฆ อย่าซุกซนนัก การจากไปของพี่สาวนั้นเป็นดุจการเริ่มต้นการแยกทางครั้งใหญ่ของครอบครัว ท่าเรือแห่งนี้จึงเป็นดั่งประตูแห่งอนาคตที่เปิดออกรับความฝันของสายฝน และทิ้งความว่างเปล่าไว้เบื้องหลัง
กาลเวลาล่วงเลยไป เมฆก็ได้อายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ ถึงคราวที่เขาจักต้องจากบ้านไปสู่สำนักวิชาช่างหลวง อรุณผู้เป็นมารดาได้เตรียมอาหารสำรับสุดท้ายอย่างพิถีพิถัน มีทั้งแกงส้มและปลาทูทอดที่เมฆโปรดปราน บรรยากาศในห้องรับแขกของเรือนนั้นเงียบสงบผิดปกติ มีเพียงเสียงพัดลมที่โบกใบไปมาช้าๆ ความเงียบนั้นหนักอึ้ง ดุจเมฆฝนที่กำลังก่อตัวอยู่เหนือหลังคาเรือน อรุณเดินเข้าไปนั่งข้างๆเมฆ มือของนางวางอยู่บนหีบไม้ที่เต็มไปด้วยเครื่องมือช่างของลูก นางรู้ดีว่า เมื่อเมฆจากไป เรือนหลังนี้จักเหลือเพียงนางผู้เดียวที่ต้องเผชิญกับความเงียบเหงา ทันใดนั้น นางก็ทรุดตัวลงร่ำไห้อย่างมิอาจกลั้นได้ เสียงสะอื้นนั้นแหบแห้งและเจ็บปวด น้ำตาของอรุณไหลรินอาบแก้ม ดุจสายฝนที่ตกลงมาหลังจากแล้งมานาน เมฆเอ๋ย แม่รู้ว่าวันนี้จักมาถึง แต่แม่มิได้คาดคิดว่ามันจักปวดร้าวเพียงนี้ ชีวิตของแม่นั้นมีแต่การสร้างและการดูแล วนเวียน อยู่กับการเลี้ยงดูพวกเจ้าให้เติบใหญ่ แต่บัดนี้พวกเจ้าก็จากแม่ไปจนหมดสิ้น แม่คิดว่าชีวิตของแม่นั้นคงมีเรื่องราวใหญ่โตกว่านี้เสียอีก คำพูดของนางอรุณนั้นเปรียบดั่งการตั้งคำถามต่อชะตาชีวิตของสตรีผู้สร้างครอบครัวแต่เพียงลำพัง เมฆลุกขึ้นกอดมารดาไว้แน่น สัมผัสได้ถึงความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเข้มแข็งมานานนับปี เขาเข้าใจว่าความว่างเปล่านั้นเกิดจากการที่บทบาทแห่งมารดาได้จบลงแล้ว อรุณผู้เคยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเล็กๆนี้ บัดนี้กลับรู้สึกว่าตนเองมิมีความหมายอีกต่อไป ฉากนี้จึงเป็นดุจภาพวาดแห่งความเศร้า ที่แสดงให้เห็นถึงความว่างเปล่าหลังการเติมเต็มแห่งชีวิตของคนเป็นแม่ เมฆจากบ้านไปสู่สำนักวิชาช่างหลวงในต่างเมือง เขาเข้าพักในเรือนพักรวมกับเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่นามว่าโชติชวนเมฆออกเดินทางไปแสวงหาวิชาที่ป่าอันศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่นั่งพักบนโขดหิน โชติกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ลุ่มลึก เรามักคิดว่า เราเป็นผู้ช่วงชิงวาระ แต่ความจริงแล้ว วาระต่างหากที่ช่วงชิงชีวิตของเราไป ทำให้เราเติบโตและเป็นเราในทุกวันนี้ เมฆเข้าใจแล้วว่า ชีวิตคือการยอมรับว่าเราเป็นเพียงผู้เดินทางที่ถูกวาระแห่งกาลเวลาพัดพาไปอย่างงดงาม